ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว prototype นะฮะของตัว linear burner ที่ใช้ระบบ premix นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสีท่อน ตัวนี้เนี่ยตัว burner เนี่ยมันจะมีชุดหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเป็นชุด premix system นะฮะซึ่งจริงๆตัวเนี้ย มันจะประกอบด้วยหลายส่วนก็คืออาจจะมีพัดลม ซึ่งพัดลมเนี่ยจะเป็นตัวที่ บังคับอากาศเนาะเข้าไปในตัวชุด mix ก็คือเป็นตัวนี้นะฮะผสมกับแก๊สแล้วก็เข้าไปในตัว burner อีกทีนะฮะซึ่ง ตัวนี้เราใช้พัดลมเป็น ring blower เนาะซึ่งจริงๆเราใช้เป็น industrial grade นะฮะก็จะค่อนข้างทนทานนะฮะแล้วก็ จริงๆคอนเซปต์เนี่ยเรามีอยู่ 2 แบบก็คือให้ตัว inverter ปรับรอบตัวนี้นะฮะกับ ตัวนี้เราใช้แบบที่ค่อนข้างจะง่ายเลยก็คือเป็นตัว bypass valve เนาะซึ่งตรงนี้เราจะ เปิดหรือปิดเนาะ ก็จะมีลมออกมาได้นะซึ่งตัวนี้มันจะทำให้ปริมาณลมที่เข้าไปในตัว burner เนี่ยต่างกันนะฮะซึ่ง ชุดนี้จะเป็นชุด premix นะฮะก็จะเอาแก๊ส เข้าไปผสมอากาศที่ผ่านตัว blower นะแล้วก็ติดเป็นเปลวไฟขึ้นมา แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว pilot เนาะซึ่งก็จะเป็นการหรี่นะฮะก็จะมีเปลวออกมาเล็กๆตรงนี้ นะเป็นการจุดล่อก่อน ซึ่งระบบตัวนี้ก็จะเป็นระบบ manual นะฮะซึ่งเดี๋ยวก็จะมีการออกแบบเป็นระบบ auto อีกทีนะครับ